สวัสดีจ้าทุกๆคน เอาน้ำมะพร้าวน้ำหอมมาฝากจ้า นี่ ลูกกำลังกินเลยจ้า เดี๋ยวไปสอยให้เด็กๆกินดีกว่า มีหลายต้นเลย นู่น ต้นหนึ่ง ไป เดี๋ยวสอยน้ำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
มาปอกมะพร้าว มัน
โอ้ไก่
ไม่รู้ว่าลูกนายจะมีน้ำ
โอ้ มีดก็ไม่คม <laughs>
ไม่รู้นะว่าลูกนายจะมีน้ำมั่งไหม
มีทุกลูกแหละลูก แต่ว่ามันจะหวานไม่หวานเท่านั้นเอง โอ้
มันจะเปรี้ยวหรือเปล่า
มีดก็ไม่คม ไก่ร้อนเป็นอะไรไก่ร้อน นี่มันตกใจเราเนาะ
ไม่คนด้วย
เดี๋ยวไปหามีดมาใหม่ก่อนแป๊บนึงมีดไม่คมเลย มีดอันนี้คมกว่า คมกว่าเมื่อกี้นิดนึง
นี่ ถ้าน้ำมันลงไปถ้าน้ำมันรั่ว
อะไรลูก
ถ้าน้ำมันรั่วรั่วล่ะ
น้ำนวด
ถ้าน้ำมันหกอ่ะ
เฉาะไม่เป็นด้วย
ไม่เคยทำ
มีแต่กระบา
อะไรเขาไปเนี่ย
ไปไหน
จะให้เขาไปไหนลูก
เหรอ
ไปเขาไปห้าเขาไปโรงพยาบาล ไอ้ชอบอะไรมา
ปล่อยนี่
อุ้ย
พี่บอลทำเอาไป ได้แล้ว
มันหกไหมไม่หก
นี่ หน้าตาพี่พลครับอย่าเข้าใกล้ลูก
ครับลูก ได้แล้ว
ได้แล้ว อ้าว สามหลอดเลยเลยลูก
ทำมันเรื่อยๆค่ะ
อร่อยอ่ะดูลูก
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ หวานไหมลูก
นิ่มกินดิ
เดี๋ยวป้าชิมหน่อยนะ หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
เที่ยวไม่ได้กิน
กินหนูก็กินเลยเดี๋ยวป้าเฉาะใหม่ลูก ร้อนๆอย่างนี้ต้อง
กินมะพร้าว
มะพร้าว
นี่ไหม เนี่ยมันกินเอาลูกใหญ่ๆลูกนี้เถอะ
โอเคเดี๋ยวป้าปอกใหม่นะ รถอะไรมันดังใกล้ๆรถอะไร รถอะไรมันปึ๊บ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 มันใกล้ๆวะ
เสียงรถไงเสียงไอ้คนทำเสียงรถเอง
เหรอ อืม
ให้มันมีรถให้มันมีเพลงด้วย
เองเหรอ อืม
จบละพอ เลิกนี้เราน้อยคนไม่รู้
อืมเหรอ
จบเพลงฟังไม่ได้ ต้องทำเสียงรถอื่นมั้ง
อืม รถหิวน้ำไหมนะ
รถไม่มีป้า
รถไม่มีปากแต่พี่ฝนมีปาก อึ๊บ ตายแล้ว ชิ อ่า อืม อ่า ชิมดิ ชิมดิดูเลย <laughs> ออกเลย ดูเลย ฝากช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กหรือป้านิ่มทำคลิปใหม่ๆด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย